Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me ครูสตาง This video you are going to learn Thai from this news. งูหลามทำร้ายเจ้าหน้าที่ในกรุงเทพ งูหลาม means python ทำร้าย means bites เจ้าหน้าที่ means an officer ในกรุงเทพ means in Bangkok ภาพจากกล้องวงจรปิด จับภาพผู้หญิงกำลังเดินไปที่ลิฟต์ ภาพจากกล้องวงจรปิด means CCTV footage จับภาพ means captured ผู้หญิง means the woman กำลังเดิน means walking ไปที่ลิฟต์ means towards the lift จากนั้นงูก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ และกระโจนใส่ที่ขาของเธอ จากนั้น means then งู means the snake โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ means appear from nowhere และกระโจนใส่ means and lunged ที่ขาของเธอ means at her legs หลังเกิดเหตุ ทีมกู้ภัยได้นำงูออกจากสำนักงาน หลังเกิดเหตุ means after the incident ทีมกู้ภัย means the rescue team ได้นำงูออก means remove the snake จากสำนักงาน means from the office ทีมกู้ภัยยังพบงูอีก 3 ตัว ซ่อนตัวอยู่ในอาคาร ทีมกู้ภัย means the rescue team ยังพบงูอีก 3 ตัว means also found the other three snakes ซ่อนตัว means hiding อยู่ในอาคาร means in the building. Let's read the news together. ภาพจากกล้องวงจรปิด จับภาพผู้หญิงกำลังเดินไปที่ลิฟต์ ภาพจากกล้องวงจรปิด จับภาพผู้หญิงกำลังเดินไปที่ลิฟต์ จากนั้นงูก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ และกระโจนใส่ที่ขาของเธอ จากนั้นงูก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ และกระโจนใส่ที่ขาของเธอ หลังเกิดเหตุ ทีมกู้ภัยได้นำงูออกจากสำนักงาน หลังเกิดเหตุทีมกู้ภัยได้นำงูออกจากสำนักงาน ทีมกู้ภัยยังพบงูอีก 3 ตัว ซ่อนตัวอยู่ในอาคาร ทีมกู้ภัยยังพบงูอีก 3 ตัว ซ่อนตัวอยู่ในอาคาร This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news to you guys 5 days a week, and you can watch my news video from Monday to Friday. Don't miss out. Thank you so much for learning Thai with me and watching my today video. See you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.